เกาหลีใต้เอาจริงนะครับ เมื่อประธานาธิบดีอีแจมยองของเกาหลีใต้ได้ออกมาเตือนกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติ ที่มุ่งเป้าเอาเปรียบและหลอกลวงชาวเกาหลีใต้ โดยย้ำว่าผู้ที่ก่ออาชญากรรมต่อพลเมืองเกาหลี จะต้องเผชิญกับการตอบโต้ขั้นเด็ดขาดจากรัฐบาลโซลครับ โดยประธานาธิบดีอีนั้นได้โพสต์ข้อความผ่านบัญชี X เป็นภาษากัมพูชาในวันนี้นะครับ สามสิบ มกราคม ระบุว่าถ้าคุณกล้าแตะต้องชาวเกาหลี คุณจะต้องพบกับความพินาศ นี่ไม่ใช่คำขู่เล่นๆ พร้อมย้ำว่าเกาหลีใต้เมื่อพูดแล้วก็จะทำจนถึงที่สุด ซึ่งในโพสต์ดังกล่าวนี้นะครับ ผู้นำเกาหลีใต้ยังอ้างถึงบทความของสื่อ Oh My News ซึ่งรายงานว่าการกวาดล้างของตำรวจเกาหลีใต้ ส่งผลให้แม้แต่องค์กรอาชญากรรมจีนในกัมพูชา ยังหลีกเลี่ยงการรับสมาชิกชาวเกาหลีใต้ เนื่องจากเกรงการปราบปรามจากทางการโซลครับ ความเคลื่อนไหวนี้ถือเป็นท่าทีแข็งกร้าวล่าสุดของผู้นำเกาหลีใต้ หลังเกิดกรณีชาวเกาหลีใต้ถูกลักพาตัว และควบคุมตัวในกัมพูชา จนสร้างแรงกดดันอย่างหนักต่อรัฐบาล โดยประธานาธิบดีได้สั่งการโดยตรงนะครับให้จัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจพิเศษว่าด้วยอาชญากรรมข้ามชาติ ทำหน้าที่เป็นศูนย์บัญชาการหลักในการรับมืออาชญากรรมข้ามพรมแดนครับ คุณผู้ชมครับ นับตั้งแต่การจัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจของรัฐบาลเกาหลีใต้ขึ้นมานั้นนะครับ รัฐบาลเกาหลีใต้ได้ส่งตำรวจไปปฏิบัติการในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และสามารถจับกุมผู้ต้องหาชาวเกาหลีใต้ ที่ไปพัวพันกับอาชญากรสแกมเมอร์ในกัมพูชาได้หลายสิบรายด้วยกัน โดยประธานาธิบดีอีก็ได้ติดตามรายงานผลการปฏิบัติงานอย่างใกล้ชิดครับ รวมถึงลงพื้นที่เยี่ยมหน่วยเฉพาะกิจเพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่